สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีทำให้สกินปืน SF เนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปที่เกมไปที่ไฟล์ที่เราติดตั้งเกมนะครับ Special Force นะครับ แล้วก็ Data นะครับ ตามด้วยมาที่คำว่า Weapon นะครับ ให้ลบ Weapon ที่ 032 ออกไปนะครับหลังจากที่ลบเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าเกมนะครับ เข้าเกมกันไปกันเลยไปดูนะครับจะเป็นยังไงอ่ะก็มาต่อกันนะครับกับ Special Force นะครับ หลังจากที่เราลบไฟล์ 32 ตัวนั้นไปแล้วเนี่ย สกินปืนนะครับ เห็นไหมครับว่า เราได้ M4 แบบเดิมกลับมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ รวมไปถึง sniper อย่าง PSG ด้วยนะครับ มีหลายคนบ่นมาว่าเออพี่ผมอยากได้สกินปืน PSG แบบเดิมของ SF กลับมาเนี่ย ตอนนี้ทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าพอเราลบไอ้ไฟล์ 32 ออกเนี่ย มันจะเป็นการเอาไฟล์สกินดั้งเดิมออกมานะฮะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าบอกตรงว่าสกินปืนใหม่ๆของ SF เนี่ยไม่สวยเลย นะครับผมชอบสกินปืน ผมชอบ M4 แบบเก่านะครับ ชอบมากๆเลยดูดิ สวยกว่านะครับ ชอบอาก้าแบบเก่า PSG แบบเก่าด้วยนะโอเคก็คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนที่อยากจะได้สกินปืนแบบเดิมกลับมานะครับ นี่นะครับมาดูสกิน AK แบบถ้าแบบดั้งเดิมนะครับ ถ้าเราลบไอไฟล์ 32 นั้นออกนะครับ นอกจาก M4 แล้วเนี่ยก็มี AK นะครับที่กลับมาเป็นดั้งเดิม แต่มันก็ไม่ดั้งเดิมนะ ถ้าดั้งเดิมจริงๆมันจะเป็นสีน้ำตาลด้านเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นแบบสีน้ำตาลแบบสีไอติมสามมิติอะแต่ก็สวยดีนะ ผมว่าผมชอบ คือผมชอบโมเดลปืนดั้งเดิมของ SF นะฮะผมไม่ชอบโมเดลใหม่ ความชอบส่วนบุคคลนะ เวลายิงผมว่ามันกว่า โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะ โอเคนะครับก็
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เจอกันใหม่นะฮะ หวังว่าจะเป็นการเปลี่ยนสกินที่เหมาะสม